เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
อืม เออเออเออ
เออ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 ขยี้ขยี้ขยี้ใหญ่เลยเออ
เออเออ รู้จักทั้งสองมัน
ขยี้ใหญ่เลยมะเขือ นี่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 มะเขือนี่มะเขือนี่
เอาไปติดไว้
อันนี้นะ
นี่จ้านายอยากกินกุ้ยช่ายก๋วยเตี๋ยวลอยหมดแล้วแน่เลย
โอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยเหรอคะ ยังเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดชุดหนึ่งค่ะ
ดูน่ากินน่ะ ดูเป็นแบบ original ดีอ่ะ
นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย
นางอยากกินค่ะ
ชอบมากไม่ชอบ
กุ้ยช่าย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา
ก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยจ้า
ขายประจำที่นี่หรือเปล่า
ออกตอนบ่าย
หรือว่าเดินไปเดิน
ผมได้ออกบ่าย 2 โมง
ไป
บ่าย 2ถึงบ่าย 4
โอ้ย2 ชั่วโมงหมดแล้วอ่ะ เอาสิ
ดูน่าจะอร่อยอ่ะเนี่ย
ฉันลืมบอกไปว่าออก
สตรีทฟู้ดของจริง
มัน ชุดหนึ่งมันต้องเป็นสองเข่ง5 บาท ชุดหนึ่ง25 บาทเป็นสองเข่ง
อยากได้เข่งเดียวได้ไหม
มัน
ขอเข่งหนึ่งมันเยอะไป โอ้ โอ้
เปิด
อัพโล
test เลย test ตก test ตก
แอส แอสแอสเนี่ย กันเดซิส
test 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 test
กัน
ชิมเลยชิม testing
Thank you much. It's very delicious.
อ่านมาสิมี่ กินเลยจ้ากินโชว์เลย เอาป้อนให้ผัวด้วยสิ
ไม่ค่อยชอบกินแบบ โอเค
นูเดิลอร่อยนะ
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อยใช่ไหม เออดูทรงน่าจะอร่อยเลยกลิ่นหอมอยู่ อืม อร่อยไหม
เป็น
อืม
นี่เป็นผู้กำกับตากล้อง มีลูกลำพูด้วย
พามาดูต้นลำพูค่ะ
Die Besagte diese heißt Bang Lampu. Bang auf Thai heißt Stadt.
หันมาหันหน่อยหันหน่อย
Und Lampu ist der Name von dieser Bäume. Es
นี่อธิบายต้นลำพู
<clears throat> früher gab es sehr viel diese Ecke früher damals
อยู่ เออ ต้นลำพู ต้นลำพู
sehr, sehr viel. Und heutzutage nicht mehr so viel. Es gibt jetzt nur zwei, ne? Eins, zwei, drei, vier.
อืม นี่ค่ะ ต้นลำพู3ต้นสุดท้ายในเขตบางลำพูนะคะ น้องพาผัวมาด
นีู่ดูนี่มีดอกด้วยนะมีผลด้วยนะ
เออมีผ่อนด้วย นี่จ้า ตุ้งหนิงตุ้งหนิง ดอกร่วงไปแล้ว
กลายเป็น
ตอนนี้น้องโอนะคะ ก็พาคาโลมาเยี่ยมชมสวนสันติชัยปราการเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พามาดูป้อมพระสุเมรุนะคะ แล้วก็จะมี พระพลาที่ประทับด้วยที่สร้างอยู่ริมน้ำแล้วก็มีต้นลำพู3ต้นสุดท้าย สนใจหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราก็คือตื่นเต้นมาก และ ต่อไปนี้นะคะ คือจุดประสงค์หลักที่คาโลต้องการมากที่สุด ก็พาเดินอ้อมเข้าไปทางซอยรามบุตรีค่ะ เพื่อที่จะไปดูสตรีทฟู้ดว่าอาหารริมทางของบ้านเรามันน่าสนใจขนาดไหนค่ะ เดินออกมาเจอร้านป้านิตยานะคะ น้ำพริกสูตรเด็ด น้องสาวดิฉันขอจัดก่อนเลยค่ะ แวะเข้าไปซื้อน้ำพริกค่ะ แล้วก็มีของฝากอีกเล็กน้อยๆ เพราะว่านางจะได้เอาเก็บไปกินที่เยอรมันค่ะ และสูตรของน้ำพริกป้านิตยานี้นะคะ คนชอบมากเพราะว่าอร่อยค่ะ
จ้า นางมาโดนข้าวแช่บ้านนี้ ชอบมากข้าวแช่
แล้วก็ลูกอะไร ค่ะ และอันนี้มีไส้ มีไส้อะไรมีไส้อะไรบ้าง
ซาลาเปาจ้ะ
ข้าวปูไม้หนึ่ง
ดู อยากกินซาลาเปา
ร้านน้ำจิ้มเลยได้ไหม ร้านน้ำจิ้มเลย Säuerlich normal salzig.
นี่จ้า
Das ist mit Grasnudel.
ถือไว้
หืม Ja. ฮะ เอาอันนี้คือเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวเหมือนกัน เอาเปรี้ยว เอาเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไม้หนึ่งอุ่นด้วยได้ไหมคะ วุ้นเส้น ไม้20เหมือนกันใช่ไหม
30ทั้งหมด50 บาท
โอเค ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
It's okay.
ตักเอาป่ะ
ไม่เอาค่ะ
It's okay not okay
เดี๋ยว
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมอืม
อร่อย อร่อยไหม อืม อ๋อมันจะกรอกข้าว ไส้กรอกข้าวไส้กรอกวุ้นเส้น ถูกเมื่อวานเออมาก
โป๊ะใช่ไหม
โอ้
ไม่ร้านนู้นก็ร้านนี้ละค่ะ
น้องขาวันนี้ที่เราช้อปปิ้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออถุงควีนน้องเจอหรือเปล่าคะ
มีค่ะอยู่ค่ะ
อยู่เหรอคะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ถุงเหลือแต่ถุงเปล่าหรือเปล่าคะ
มีของอยู่ค่ะ
โป๊ะ โป๊ะมาก ช้อปปิ้งจนลืมของ <chuckles> ไปถามควินควินบอกไม่อยู่นะเสียเลยใช่ไหม
อืม ยังไม่อยู่ข้างในเป็นเสื้อสีดำเดรสสีดำ
อ่าใช่ไหมคะ
เช็คก่อนได้
เออ
ลองดูก่อนนะคะ
ค่ะราคา 800 บาท
เอออ่ารอดจ้า
ใช่ค่ะใช่ไหมคะ
สรุปนางหาเจอแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นางมาลืมไว้ที่ร้าน
ลืมไว้ตายแล้ว
มิสซินิด
เออ
ค่ะเก็บไว้ให้ค่ะ
ช้อปปิ้งอ่ะดูสิ
จนลืมโอเค
เดี๋ยวงมด้วย
ล่ะไป
โอเคเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะน้องขอบคุณมากค่ะ
ต้องเสียตังค์ร้านนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ จบเรื่องไปแล้วหนึ่งละคะ สรุปหาของเจอค่ะ ลืมของไป1วัน เพิ่งจะมานึกได้ตอนไปกินไส้กรอกอีสานจ้า <laughs> ต่อไปนี้นะจ๊ะ ก็เป็นเวลากินข้าวค่ะ บอกแล้วไงคะ ทัวร์กินตัวแตกของคาโลต้องเริ่มค่ะ นางอยากกินโอมากาเสะ ก็เลยจองโอมากาเสะซ้อมๆไปเนี่ยค่ะ ชินคันเซ็นซูชิ กินแบบง่ายๆ ไม่ต้องหวือหวา เอาแบบจองปุ๊บแล้วได้กินเลย ไม่ต้องต่อคิวนาน ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ
ในเมื่อนางอยากกินซูชิ นี่คอร์สเท่าไหร่ คนละ3,000คอร์สหนึ่งมีกี่ชุดนะ
17ค่ะ
อืม รีบกินเลยนะทำเวลาสุดพลัง เออใส่ไข่ตุ๋น
มากุโระเทมปุระครับผม มากุโระเทมปุระนะครับ เทมปุระด้านบนเป็นเกลือฮิมาลายันนะครับผมบีบเลมอนนิดนึงนะครับไปทานนะครับ โนโดคุโระคาราซุมิครับผมเป็นปลากระพงคอดำครับ ข้างบนจะเป็นไข่ปลากระบอกญี่ปุ่นอบแห้งนะครับ มูชิอาวาบิครับเป็นหอยป่องที่ไว้ตุนนะครับผม มูชิอาวาบิครับอาวาบิครับ
Next.
เออ bye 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 มาม้ามาส่งเห็นไหมเนี่ยดูสิ นางมาสั่งลา นางมาสั่งลา นี่ก่อนขึ้นเครื่องต้องมาจับอีกสักรอบหนึ่งนะเนี่ยดูสิ